พวกเรานึก ภาพตามที่พระอาจารย์จะกล่าวต่อไปนี้ให้ดีทำความเข้าใจตามให้ดี มันมี เรื่องราวที่อยู่ในจอทีวี มีคนชื่อเอกะอยู่ในจอทีวี เรื่องราวของเขาเป็นอย่างนี้ เอกะนี่ เขา เติบโตขึ้นมาจากครอบครัวยากจน เขามีคำถาม ดังอยู่ในจิตตลอดว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไร แต่คำตอบนั้นเขาไม่เคยได้รับสักที เขาก็แสวงหาอย่างที่โลกเขาสอนกัน พ่อแม่ของเอกะก็คอยสอนให้ลูกคิดสอนให้ลูกนึกสอนให้ลูกปรุงแต่ง สอนให้ลูกดิ้นรนแสวงหาวัตถุธาตุบนโลกใบนี้ เอกะก็ได้แต่ถามตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ นี่เหรอคือสิ่งที่เราต้องการ มันมีความรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ อาหารก็มีกินดังใจ มันก็ยัง มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ความรัก บ้านที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม มีครบทุกอย่าง แต่มันก็ยังมีความรู้สึกว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ แค่นี้เหรอที่เราต้องการ คำถามนี้มีอยู่ในจิตของเอกะน้อยมาโดยตลอด เอกะน้อยได้ไปเรียนหนังสือครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็สอนให้คิดสอนให้นึก สอนให้จดจำ สอนให้แบกความรู้ ดิ้นรนแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุข เอกะน้อยใช้ชีวิต ผ่านประสบการณ์มาหลายสิบปี จนอายุ25เอกะน้อยก็ยังมีคำถามเตือนตัวเองอยู่ในจิตว่า เราต้องการอะไรกันแน่ สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ มันก็เพียงพอกับการใช้ชีวิต แต่มันมีความรู้สึกอยู่ภายในว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย วันหนึ่งเอกาน้อย เขาได้ เกิดอุบัติเหตุ เขาเกิดการช็อกขึ้นมา แล้วก็มีอาการหัวใจหยุดเต้น ในขณะนั้นเอกะน้อยรู้ตัวขึ้นมาว่า ชีวิตนี้ช่างน้อยนัก อายุแค่25สุขภาพแข็งแรง แต่ทำไมถึงบังคับร่างกายตัวเองไม่ได้ เอกะน้อยได้แต่อุทานอยู่ในใจว่า เราจะทำยังไงต่อ เราเกิดมาทำได้แค่นี้เองเหรอ ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาเลย เอกะน้อยก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหายจากอาการนี้เป็นปกติ จะสร้างบุญบารมี จะทำคุณงามความดีให้ถึงที่สุด บุญกุศลทั้งหลายถ้ามีอยู่จริง ขอจงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงอย่าสำเร็จแก่ข้าพเจ้า เราจะทำคุณงามความดีให้ถึงที่สุด ดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ท่านจงรับเอาบุญกุศลทั้งหมดนับแต่นี้ตราบจนสิ้นลมเถิด นี่คือสัจจะที่เอกน้อยเขาได้ประกาศ ในขณะที่ยังไม่รู้เลยว่าบุญกุศลสร้างกันยังไง ไม่รู้แม้กระทั่งพุทธศาสนาคืออะไรด้วย หลังจากนั้นเอกน้อยก็ใช้ชีวิตอยู่กับการบำเพ็ญบุญบารมี สร้างบุญกุศลมากมายตามหลักธรรมในพุทธศาสนา เริ่มเข้ามาศึกษาเรียนรู้ จนผ่านการให้ทาน ผ่านการรักษาศีลผ่านการปฏิบัติภาวนา จนอายุ30เอกน้อยได้รู้จักพระศาสนามากขึ้นกว่าเดิมมาก เขาได้รู้ว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไร สิ่งที่เขาเกิดมามันเป็นความหลงที่เขาเคยหลงทางมาตั้งแต่เด็ก เขาเพิ่งมาเข้าใจว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาเป็นฆราวาส เขาเกิดมาเพื่อจะมาบวชเท่านั้น เอกน้อยได้ประกาศ ว่าจะบวชตลอดชีวิต และเอกน้อยก็เริ่ม เอาจริงเอาจังกับมรรคผลนิพพาน เอกน้อยได้เห็นเรื่องราวทุกอย่างบนโลกใบนี้ เอกน้อยได้รู้วิธีการปฏิบัติมากมายจากครูบาอาจารย์ แต่เอกน้อยก็ยังไม่ได้แจ้งในธรรมณขณะนั้น ได้แต่ ประกาศ ด้วยสัจจะแล้วก็ทำตามสัจจะที่ได้ประกาศ หลังจากนั้น ก็ได้บวช แล้วก็เริ่ม ทำความเข้าใจจิตของตน ใช้เวลาไม่นาน เอกน้อยก็ได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากความคิดนี่เอง วันนั้นก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้นกับเอกน้อย ความรู้ที่เอกน้อยเขารู้มาทั้งชีวิตได้พังทลายออกจากจิต เอกน้อยได้รู้แจ้งว่า รูปธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นมาจากนามธรรมนี่เอง จิตของเอกน้อยได้สว่างไสว ประจักษ์เต็มหัวใจ ของเอกน้อย หลังจากนั้นจิตของเอกน้อยก็ตั้งมั่นอยู่กับการตื่นรู้เห็นความคิด เอกน้อยได้ประกาศ ต่อจิตตัวเองว่า ความคิดปรุงแต่งเอ๋ย นับแต่นี้แกกับข้าต้องพังทลายกันไปข้างหนึ่ง จะไม่ยอมเผลอจากความคิด เด็ดขาด ตั้งแต่ตื่นยันหลับจะเห็นตลอดเวลา นี่คืออุปนิสัยแห่งนักรบ ที่เอกน้อยได้ประกาศ แก่หัวใจตัวเองหลังจากนั้น จิตของเอกน้อยก็ตื่นตลอดเวลา เห็นความคิดปรุงแต่งตลอดเวลา จนจิตมันพัฒนาก้าวหน้าจนเป็นมหาสติมหาปัญญา เกิดความอัศจรรย์สว่างไสวในจิตมากมาย จนปั่นอยู่ทั้งวันทั้งคืนตลอด7 วัน เห็นความคิด ที่เป็นประโยค กลายเป็นความคิดที่มันปรากฏเป็นคำ ละเอียดลงไป กลายเป็นเพียงอาการที่มันกระเพื่อมแป๊บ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  จนละเอียดลงไปอีก แล้วก็ระเบิด จิตของเอกะน้อยได้ระเบิดแตกละเอียดเลย ร่างกายโลกธาตุทุกอย่างพังทลายไปหมด เกิดความสว่างไสวจ้าครอบโลกธาตุ ใสบริสุทธิ์ ไม่เหลือความรู้สึกว่าเป็นอะไรอีกต่อไป คืนนั้น เอกะน้อยก็ได้รู้แจ้งว่า นี่หรือที่เรียกว่าการบรรลุธรรม นี่หรือที่เรียกว่ามหาสติมหาปัญญา นี่หรือ ธรรมชาติ เขารู้เขาแจ้งของเขาเอง เอกะน้อยไม่ได้สนใจ สิ่งที่ปรากฏนี้เลย เพราะธรรมชาตินี้เขาปรากฏไปแล้ว และเขาก็สลายไปแล้ว เอกะน้อยก็ปล่อยให้ธรรมชาตินี้ เขาทำหน้าที่ของเขา วันต่อมาจิตของเอกะน้อยได้ประกาศสัจธรรมขึ้นมา ในขณะที่เอกะน้อยกำลังนั่ง รับบาตรจากญาติโยมอยู่ จิตของเอกะน้อยประกาศธรรมขึ้นมาว่า อวิชชาปัจจยาสังขารา ขณะจิตนั้น ความรู้แห่งวัฏฏะสงสาร ปรากฏขึ้นแก่จิตของเอกะน้อย เอกะน้อยเขาได้รู้แจ้งในวัฏฏะทั้งหมด เหตุที่จิตทั้งหลายเวียนว่ายในวัฏฏะ เพราะอวิชชานี่เอง ขณะจิตที่สอง จิตประกาศขึ้นมาว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ความรู้ที่เอกน้อยได้รู้นี้ ได้ล้มธรรมะทั้งหลายทั้งปวงทิ้งออกจากจิตไม่เหลือเลย ได้เข้าถึงธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ เอกน้อยรู้แจ้งทั้งหมดในพระศาสนา ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้กล่าวมา มันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงเลย มันเป็นเพียงการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต มันเป็นเพียงอาการของธรรมชาติ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไร้ตัวไร้เจ้าของ ไร้ค่า สัตว์โลกมาหลงสิ่งที่เป็นมายานี้ เอกะน้อยน้ำตาไหล สงสารสรรพสัตว์ ขณะจิตที่สาม จิตประกาศขึ้นมาว่า สามแดนโลกธาตุ ไม่มีใครที่เราสอนไม่ได้ ขณะจิตนั้น เอกะน้อยก็รู้แจ้ง มันสะเทือนไปทั้งสามแดนโลกธาตุ เป็นความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ที่พวกเราทั้งหลายเคยรู้กันมาก่อน ไม่ใช่วิสัยที่พวกเราจะรู้ได้ เอกะน้อย เกิด คำถามขึ้นมาในขณะจิตที่สี่ ว่า ถ้าจะรื้อ รูปภพอรูปภพ จะทำยังไง เอกน้อยพิจารณาความรู้นี้ลงไป เกิดความรู้แจ้งขึ้นมาว่า การรื้อ วัฏฏะทั้งหมด แค่ พาเขาตื่นรู้ เห็นจิตตสังขาร เห็นเป็นอนัตตา เอกาน้อยก็ได้ข้อสรุป ว่าการรื้อ รูปภพอรูปภพ มันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ขณะจิตต่อมา มีคำถามขึ้นมาอีกว่าแล้วจะเริ่มยังไง ขณะจิตนั้นจิตตอบขึ้นมาว่า เหตุปัจจัย ความรู้นี้ไม่ใช่ความรู้ที่มนุษย์จะเข้าใจได้ มันเป็นธรรมธาตุ มันเป็นความเคารพแห่งธรรมธาตุ เคารพสุดหัวใจ ได้รู้จัก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเต็มหัวใจ ได้รู้ว่า นี่หรือคือความเป็นพุทธะ เอกะน้อยก็หมดสิ้นสงสัยในทุกสรรพสิ่ง ความรู้ณขณะที่ประกาศมานี้ เอกะน้อยได้เห็นอนาคตทั้งหมดในขณะจิตนั้น ความรู้นั้นปราศจากภาษา ปราศจากการปรุงแต่ง มันเป็นธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ที่หาที่เปรียบมิได้ หลังจากนั้นเอกาน้อยก็เคารพในธรรมธาตุนี้อย่างสุดหัวใจ เรื่องราวของเอกาน้อยนี้ ปรากฏอยู่ในจอทีวี มีผู้ที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ ขณะที่เขานั่งดูทีวีอยู่นี้ เห็นเอกาน้อยใช้ชีวิต เกิดความรู้เกิดเรื่องราวมากมาย ผู้ที่นั่งดูทีวีอยู่นี้ เขาก็มองดูสิ่งต่างๆนอกทีวีไปด้วย เขาก็กินข้าวไปด้วย เขาเห็นว่าสิ่งที่อยู่ในทีวีนั้น มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเลย มันเป็นเพียงเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในจอทีวีก็แค่นั้น